สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่าน วันนี้เราก็มาพบกันอีกเช่นเคยในช่องตำนานอีสาน วันนี้ช่องของเราก็มีเรื่องที่จะมาเล่า เรื่องอะไรนั้นเราไปรับชมรับฟังกันเลยค่ะ ประวัติศาสตร์และวัฒนธรรมที่ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควาย พื้นที่ชายแดนระหว่างภาคตะวันออกเฉียงเหนือของประเทศไทย กับภาคเหนือของประเทศกัมพูชา มีปราสาทหินและร่องรอยหลักฐานอื่นๆจำนวนมาก ที่บอกเล่าประวัติศาสตร์ความเป็นมาของผู้คน ระหว่างดินแดนทั้งสอง เป็นประจักษ์พยานให้เห็นถึงการตั้งถิ่นฐานของผู้คนจำนวนมาก วัฒนธรรมความเชื่อ และความสัมพันธ์ระหว่างผู้คนสองฟากเทือกเขาพนมดงรัก แต่น่าเสียดายที่หลักฐานจากอดีตนี้ ในปัจจุบันได้กลับกลายเป็นปมปัญหาทั้งสองประเทศ นอกเหนือไปจากปราสาทพระวิหารที่เป็นกรณีพิพาทกันมายาวนานแล้ว ในระยะไม่กี่ปีมานี้ มีปราสาทหินสองแห่ง คือปราสาทตาเมือนธม อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ และปราสาทตาควาย ซึ่งไม่แน่ใจว่าอยู่ในดินแดนของประเทศไทยหรือประเทศกัมพูชา ได้เป็นหนึ่งในปัญหาความขัดแย้ง จนกระทั่งบานปลาย กลับกลายเป็นสมรภูมิรบดังที่ได้ทราบกันดี ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธม ตั้งอยู่บริเวณช่องเขาตาเมือน บนเทือกเขาพนมดงรัก อำเภอพนมดงรัก จังหวัดสุรินทร์ บริเวณชายแดนไทยกัมพูชา ถือเป็นปราสาทที่ใหญ่และเก่าแก่ที่สุดในกลุ่มปราสาทตาเมือน ซึ่งรวมถึงปราสาทตาเมือนบายกรีม และปราสาทตาเมือนโต๊ด นักโบราณคดีสันนิษฐานว่า สร้างขึ้นราวพุทธศตวรรษที่ สิบหก ในศิลปะแบบบาวน ใช้ประกอบพิธีกรรมทางศาสนาฮินดู โดยมีศูนย์กลางคือศิวลึงที่สกัดจากหินธรรมชาติ สันนิษฐานว่าเป็นสวายัมภูลึง หรือศิวลึงที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ อันเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระศิวะ เทพเจ้าสูงสุดในลัทธิไสยนิกาย ภายในยังมีท่อโสมสูตร หรือท่อระบายน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่เชื่อมจากศิวลึง สู่ระเบียงคดด้านทิศตะวันออก และบรรณาลัย หลักฐานยืนยันความเป็นโบราณสถานของไทย กรมศิลปากรยืนยันในพ.ศ. สองพันห้า ร้อยห้าสิบสาม ว่าปราสาทตาเมือนธมอยู่ในฝั่งประเทศไทยอย่างชัดเจน และได้ขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานของชาติไทย ตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด พื้นที่นี้อยู่ภายใต้การดูแลของสำนักศิลปากรที่ห้า ปราจีนบุรี และได้ดำเนินการบูรณะอย่างต่อเนื่อง ซึ่งทางการกัมพูชาได้รับรู้มาโดยตลอด ทั้งยังมีโบราณวัตถุจากบริเวณนี้จัดแสดงอยู่ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติสุรินทร์ นอกจากนี้การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยยังได้สร้างเส้นทางบริเวณปราสาทแห่งนี้ไว้สำหรับการท่องเที่ยวเชิงประวัติศาสตร์ เพื่อให้นักท่องเที่ยวได้ศึกษาและสัมผัสมรดกวัฒนธรรมล้ำค่านี้ด้วยตนเอง ที่สำคัญคือการขึ้นทะเบียนปราสาทแห่งนี้ของไทย เกิดขึ้นตั้งแต่ปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด ซึ่งเป็นช่วงเวลาก่อนที่ประเทศกัมพูชาจะได้รับเอกราชจากฝรั่งเศส และการรับรองจากองค์การสหประชาชาตินานถึง ยี่สิบ ปี สะท้อนถึงบทบาทของไทยในการดูแลรักษามรดกทางวัฒนธรรมมาอย่างต่อเนื่อง ยาวนาน และมีหลักฐานรองรับอย่างชัดเจน คนส่วนใหญ่ทั้งไทยและกัมพูชาจะใช้เส้นทางช่องนี้เป็นหนึ่งในเส้นทางสำหรับการติดต่อไปมาหาสู่กัน เส้นทางคมนาคมสายนี้จึงมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะเป็นเสมือนเครื่องมือเชื่อมศูนย์กลางการเมืองการปกครอง ที่ประเทศกัมพูชาคือเมืองพระนครกับชุมชนใหญ่ๆในภาคตะวันออกเฉียงเหนือของไทย อาทิ ชุมชนบริเวณเขาพนมรุ้ง อำเภอเฉลิมพระเกียรติ จังหวัดบุรีรัมย์ ชุมชนเมืองพิมาย อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่เจ็ด พระองค์โปรดเกล้าให้สร้างบ้านมีไฟหรือที่พักคนเดินตามทาง เส้นทางสายต่างๆชั่วอาณาจักร หนึ่งในนั้นคือเส้นทางที่เชื่อมระหว่างเมืองพระนครกับเมืองพิมาย ซึ่งต้องผ่านช่องตาเมือนนี้ โดยพระองค์โปรดให้สร้างบ้านมีไฟบนเส้นทางนี้ถึง สิบเจ็ด หลัง สะท้อนให้เห็นถึงการสร้างเส้นทางสำคัญของอาณาจักรเขมรโบราณอย่างแท้จริง หลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดเท่าที่พบในปัจจุบัน บริเวณปราสาทนี้ได้แก่ จารึกปราสาทตาเมือนธมหนึ่ง เขียนอยู่บนพื้นหินธรรมชาติ ภายในลานปราสาทด้วยอักษรปัลลวะ ภาษาสันสกฤต กำหนดอายุได้ประมาณพุทธศตวรรษที่ สิบสอง ถึงต้นพุทธศตวรรษที่ สิบสาม เนื้อความเกี่ยวข้องกับความเชื่อในศาสนาพราหมณ์ และการบูชาให้พระศิวะ ทำให้เชื่อได้ว่า ตั้งแต่ระยะเวลานั้น พื้นที่แห่งนี้คงถูกใช้เป็นเทวสถานของพระศิวะแล้ว นอกจากนี้ยังได้พบจารึกอีกจำนวนมาก ทำให้ทราบถึงกิจกรรมต่างๆ ที่กระทำกันในสถานที่แห่งนี้ได้ในระดับหนึ่ง เช่นจารึกปราสาทตาเมือนธมเก้า ระบุมหาศักราชตรงกับพ.ศ. หนึ่งพันสี่ ร้อยยี่สิบเอ็ด จารึกขึ้นเพื่อชี้แจงเรื่องที่ดินของศาสนสถานตามทิศต่างๆที่มีอยู่ในรัชกาลพระเจ้าชัยวรมันที่สาม และภายหลังจากที่พระองค์สวรรคตไปแล้วที่ดินเหล่านี้คงมีทั้งที่อยู่ในประเทศไทยและประเทศกัมพูชาในปัจจุบันจารึกปราสาทตาเมือนธมสี่ระบุมหาศักราชตรงกับพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบหก รัชกาลพระเจ้าสุริยวรมันที่หนึ่ง เนื้อหาตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายที่ดินและปักหลักเขตที่ดิน ของศาสนสถานแห่งนี้การถวายสิ่งของเพื่อการสักการะบูชาเทพเจ้าและจารึกปราสาทตาเมือนธมห้าระบุมหาศักราชตรงกับพ.ศ. หนึ่งพันห้าร้อยหกสิบสาม รัชกาลพระเจ้าสมเด็จพระสุรวรมันที่หนึ่งข้อความตอนหนึ่งกล่าวถึงการถวายสิ่งของและข้าทาสให้เทพเจ้า อีกหนึ่งปราสาทที่รู้จักกันคือปราสาทตาควาย ศาสนสถานขนาดเล็กแห่งนี้เพิ่งเป็นที่รู้จักกันเมื่อไม่นานมานี้เองชื่อปราสาทเรียกตามชื่อช่องเขาอันเป็นที่ตั้งคือช่องเขาตาควายจากการสำรวจของคณะกองบรรณาธิการวารสารเมืองโบราณซึ่งเป็นการสำรวจที่ให้ข้อมูลของปราสาทองค์นี้ได้ดีที่สุดในปัจจุบัน ทำให้ได้ข้อมูลว่าปราสาทตาควายเป็นปราสาทหินทรายองค์เดียวโดดๆไม่พบหลักฐานของอาคารชนิดอื่นๆและศิลาจารึกที่จะอธิบายประวัติศาสตร์ความเป็นมาได้ องค์ปราสาทสร้างขึ้นตามแบบแผนทั่วไปของปราสาทหินในสมัยเมืองพระนคร เช่นผังเพิ่มมุมมีมุขทางเข้าที่ด้านทั้งสี่เนื่องจากไม่มีลวดลายสลักจึงทำให้การกำหนดอายุทำได้เพียงคร่าวๆว่าอยู่ระหว่างพุทธศตวรรษที่ สิบหกถึงสิบแปด แต่ที่น่าสนใจคือภายในห้องคันธฤหะ ซึ่งประดิษฐานรูปเคารพประธานพบแท่งหินธรรมชาติคล้ายศิวลึงตั้งอยู่หากหินแท่งนี้เป็นศิวลึงจริงย่อมหมายความว่าปราสาทตาควายสร้างขึ้นเพื่อเป็นศาสนสถานในศาสนาพราหมณ์ ซึ่งเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์เช่นเดียวกันกับที่ปราสาทตาเมือนธม ปราสาทตาเมือนธมและปราสาทตาควายแห่งเทือกเขาพนมดงรักเป็นประจักษ์พยานถึงความเชื่อศรัทธาของผู้คนในอดีตที่มีต่อเทพเจ้า ไม่แบ่งแยกว่าเป็นผู้มาจากดินแดนใด แต่เป็นที่น่าเสียดายเมื่อขีดเส้นแบ่งดินแดนออกเป็นประเทศไทยและประเทศกัมพูชาโดยใช้เขาพนมดงรักเป็นแนวเขตแดนธรรมชาติ ปราสาททั้งสองซึ่งอยู่ใกล้เส้นพรมแดนเป็นอย่างยิ่งจึงกลายสภาพเป็นสมรภูมิรบ มนุษย์ปัจจุบันเห็นค่าของเส้นพรมแดนที่ตัดผ่านป่าเขาไร้ผู้คนว่ามีความสำคัญยิ่งทำให้ความสำคัญและคุณค่าที่แท้จริงซึ่งโยงใยอยู่กับศรัทธาในศาสนาลายหายไป เมื่อเป็นเช่นนี้สันติสุขคงจะเกิดขึ้นได้ยาก
สำหรับเรื่องเล่าในวันนี้ก็ได้จบลงแล้ว หากผิดพลาดประการใก็ขออภัยไว้ณโอกาสนี้ด้วย และขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่ได้รับชมในวันนี้ขอขอบคุณค่ะ